สวัสดีครับ ช่วงนี้ลูกค้าถามเข้ามาหลายครับ ถามหาอุปกรณ์รถไถนะครับ ก็ถามเข้ามานะครับว่ามีผานบุกผานพรวนบ่ผานห้าผานหกนะครับ ของรถพวกรุ่น L บ่เกินห้าสิบแรงนะครับ สี่เจ็ดห้าสิบนะครับ กะสิมา นำเสนอนะครับผาน ตัวนี้เป็น สองสี่หก เอฟ Heavy Plus นะครับ เป็นของตาช้างเลย เป็นผานห้านะครับ ช่วง สิบสาม นิ้วมาตรฐานนะครับ ของตรงรุ่น นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคา สองหมื่นแปด สองหมื่นแปด ครับผานห้าใบไม้สองใบด้านหลัง ครับ ถัดมาอีกตัวนี้นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีคัดท้ายให้ครบนะครับ ตัวนี้ก็ สองสี่หก เอฟ นะครับ เป็นผานหก ผานหกตัวนี้อยู่ สองหมื่น สองหมื่นแปดคือกันเด้อ สภาพงามอยู่ สีสันเดิมเดิมดีอยู่ครับ ถือว่าสดอยู่แต่ว่าใบก็ตามการใช้งานครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ สองสี่หก เอฟ คือกันครับ ช้างล้วนๆเลย นะครับสำหรับมื้อนี้ กาตัวนี้นะครับ ผานหกครับ สองหมื่นแปดคือกัน สามตัวนี้ราคาเดียวกันหมดเด้อครับ ราคาต่อรองได้คือเก่าครับ ส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ถือว่าโอเคอยู่ ใบก็โอเคครับ ราคาถูกๆนะครับ สอบถามกันเข้ามานะครับ ร้านก็อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีคือเก่าครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ครับ ก็โทรสอบถามกันได้คือเก่าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ